ตลกมากเลยแหละ <laughs> ครับผมนะครับ ฝนจะตกครับผมนะครับเราก็ พาดูสองคนนี้แล้วกัน <laughs> ครับเดี๋ยวพาไปดูทีมงานครับเตรียมครับผม ฝนมันจะตกครับ ดูลมครับดูลมนะครับอู้ แรงมากครับนี่ ทีมงานก็ขึ้นตู้เสียงกลางกันอยู่ครับส่วนตู้เบสนะครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลมครับดู อดูทางนู้นครับ โอ้ลมแรงลมแรงครับผมนะครับ ต้องช่วยกันดึงครับช่วงนี้นะครับ ปกป้องนะครับในส่วนของพวกเครื่องขยายเสียงต่างๆนะครับ นี่อ้าว โอ้เป็นอะไรจานฮะทำไมเรามีอย่างนั้นเราโอ้เกิดโอ้ยลูกเกิดโอ้ย โอ้เป็นอะไรนี่เป็นอะไร อะไรกันอ่ะ เอออ่ะจกมวยเตอร์อีเขาลงพากันลงมาแล้ว แน่ ครับลมแรงครับผมนะครับลมแรง ลมแรงเนาะป่าเนาะ กะว่าวันนี้จะเพลงไหมครับ
โอ้ไม่ตกหรอก
ไม่ตกเนาะเออ นี่ทำนายแล้วไม่ตกหรอกเนาะ นี่ครับ เมฆดำมาจากทางนู้นแล้วครับ อกหักดังปอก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  เสียงรถแห่บอ ครับนี่ นี่ฮะ
ตาพ่อตาเอ้
ฝนตกไหมครับวันนี้ฝนจะตกไหม
ย
ฝนจะตกไหมหนุ่มผมยาว ไม่ตกไม่ตกใช่ไหม นี่ไม่ตกครับงั้นเราก็เอากันแค่นี้ก่อนนะครับนี่ โอ้ เจ็บลิขสิทธิ์โรยเต้เองอยู่ มอสถึงได้โอ้ นี่ครับความอลังการครับจอยี่สิบสี่เมตรครับผมนะครับมาพร้อมกับลมแรงๆครับนี่ ดูแค่ธงครับ ป๋ามีลูกเล่นอะไรใหม่ไหมครับไม่เจอกันนาน ไม่มียังเดิมๆอยู่เนาะครับผมนะครับนี่นี่มีแต่เด็กๆเลยเล่นกันนี่เธอไอติเต้นโอ้ <laughs> โอ้ กิสรูลกี่นี่บรรยากาศ
ไทยลง
<laughs> เธอจามมือตัดรูล นู่นครับ ยี่สิบสี่เมตรครับนานๆจะเห็นหน่วย D ห้าห้าเก้าลงครับผมนะครับ แดดเดี๋ยวร้อนนะครับเดี๋ยวก็มืดครึ้มมานะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจะเอายังไงกันแน่นะครับแต่ว่าได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกละกันนะครับ อยู่ที่บ้านหนองตาดครับผมนะครับ นี่นะฮะ พร้อมลั่นครับคืนนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันที่บ้านสนวนในครับอำเภอห้วยราชครับผมนะครับ อีกหนึ่งวันกับนันทวันแล้วก็ มะรืนนี้ก็เจอกันที่บ้าน บ้านไหลผมไปไปถ่ายรถแห่มาวันนี้ครับผมนะครับของเซิงอีสาน บ้านขามครับตำบลไพรคลาครับผม ชุมพลบุรีครับก็ แอดมินก็จะตามทั้งสามวันครับไม่อาบน้ำครับมันงุดตึกเต้นะครับมันยอมไม่ยอมเสียแชมป์ครับ เนี่ย <laughs> เออ ลมแรงจริงๆครับช่วงนี้นะครับไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับในเรื่องของ ลมฟ้าอากาศครับ ตรงนี้ต้นตาลเยอะมากครับผมนะครับ นี่ครับกับบรรยากาศนะครับ ช่วงตั้งจอครับผม แล้วก็จะขึ้นเสียงกลางครับผม เออประปนขึ้นได้เลย เย้ ขยมอัดจัง นู่นแล้วตัวถอยเมียน้อยเธอร้อยตัว
មានឲ្យទើឡើងមលីង
ชับรถจ่อโม่
អេសិនតនា
นี่นังนี่นังดะเสียงเบส
ครับ
นังดะเบส
ដាក់ហុន
เอาดะฮอน <laughs> สนมนะ ไม่อ่ะนะครับ ฮะ เป็นอะไรใส่พิษ เหี่ยวนิ้วแย่ดูวะ ก็ถูกแล้วถูกแล้วกีตานะ มีการจรัวเราด้วยว่าใส่ผิดนี่สนมนะ อ๋อ นี่ขึ้นไปเสียบธงแค่นั้นบอก โอ้ สนาม อืมเดี๋ยวก็ขึ้นเสียงเบสขึ้นไปอกเสียงกลางเนาะ เออ
ไปโฆษณา
ไปโฆษณาวาซานนะครับผม อ่ะนะครับลมยังแรงอยู่นะครับ นี่ครับ ขึ้นโครงใหญ่แต่ไม่รู้ว่าจะลงจอได้กี่เม็ดนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ นี่นะครับ กับเด็กหน่วยนันทวันดี ห้าห้าเก้าครับผมนะครับ ไม่เจอกันนานนี่จอมหมดถวย นี่น้องเลิกติดนี่ <laughs> ลือตื่นแต่น้องเลิกติดเต มันเลิกเลย น้องผมยาวน้องเลิกติดหนู ไม่ขึ้นครับแม่ ติดตั้งไฟครับ ไฟแสงสีครับ เหนื่อยไหมทหาร
สบายมากครับ
โอ้สบายมากเนาะ
ฝึกมางานหนักกว่านี้ครับ
ฝึกเหนื่อยหนักกว่านี้เนาะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นกองร้อยยังครับนี่
ขึ้นกองร้อยทำงานแล้วครับ
โอ้ทำงานแล้วสบายเลยนะครับ จะปลดยังจะปลดยังนี่จะปลดยัง โอ้จะปลดแล้วสบายแล้วงั้น นี่ ครับผม เอาเบอร์อะไรจ้ะ ไม่เอาเบอร์สามเอาเบอร์อะไร <laughs> นี่อ่ะ อ่ะนะครับ แซวกันสนุกสนุกครับผมนะครับนี่ เบสตุบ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 สะใจครับ เขาว่ามีไฟลุกเล่นใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะผมไม่ได้มาถ่าย หน่วยนี้นะครับตั้งนานแล้วนะฮะ มาก็ทุกคนเขาก็ถามว่าไปไหนมาลมใหม่แล้วครับ เออนะครับ ต้องบังครับงานนี้นะครับ ต้องคลุมสตึกนะครับการสตึกครับผมนะครับสตึกก็คือเปียกครับผม ถ้าสตึกอีกสตึกหนึ่งก็ ของบุรีรัมย์ครับ <laughs> อ่ะปาวานต่อเสียงแล้วครับ ต่อสายแล้วครับวันนี้ปาวานเป็นคนจัดการครับผมนะครับ วันนี้ปาวานลุยเองเลยใช่ไหมครับ นี่
รอทำรอ
โอ้หอทำรอเขา รอผู้จัดการผู้จัดการไปอาบน้ำ
ไอ้จุ๊บเป็น
ฮะ เดี๋ยวนะนะ <laughs> โจะปรึมปรึมปรึมโจะปรึมปรึมสรูละ ครับ ปากันฝนใช่ไหมนี่ นี่กันฝนนี่ <laughs> อ่ะนะครับวันนี้ห้าแท่นเหมือนเดิมครับผมนะครับ ความมันไร้ขีดจำกัดกับนันทวันนะครับ ดี ห้าห้าเก้าครับผม ปาวานจัดการให้ครับ ดูทิศทางลมนะครับ ตั้งไปลุ้นไปนะครับลมก็แรงครับผมนะครับนี่ อ่ะนะครับมาดู พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับกับนันทวันหน่วย ดีห้าห้าเก้าครับผมนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าวันนี้นะครับเขาจะลงจอได้กี่เม็ดนะครับ จะลงได้ทั้งยี่สิบสี่เม็ดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็ จะลดขนาดมาเหลือกี่เม็ดเราต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ฝากทีมงานนันทวันดีห้าห้าเก้าไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ดีเก้าห้าห้าครับผม ครับนันทวันภาพยนตร์ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ